Market ของเราเนี่ยไม่ต้องออกไปจากไลฟ์เลยในตะกร้าเราใส่ไว้ให้แล้วเข้าไปดูได้เลยนะเพื่อร่วมกันนะคะร่วมกิจกรรมเป็น top spender นะของกิจกรรมไลฟ์ราชเทวี X กับ Don't Journal ในครั้งนี้นะคะเพราะว่าเรามีรางวัล top spender นะที่ซื้อแพ็กเกจของราชเทวีนะย้ำนะคะแพ็กเกจของราชเทวีเท่านั้นนะเซต A นะเซต A ถึงเซต F นะเข้าไปดูได้ที่ในตะกร้าข้างล่างนะนะตั้งแต่เวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มนะคะเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะแล้วก็ย้ำนะคะว่าจะต้องชำระเงินนะคะก่อนสามทุ่มนะรับไปเลย
เสียงมาแล้ว อ๋อ ครับ
Exclusive Gift บอกเลยว่ามันคือมันคือ
คือ
เออมันคือวิดีโอสุด exclusive ของแขกรับเชิญของเรา มีหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะ มีหนึ่งรางวัลเท่านั้น เนี่ยตื่นเต้นจนแบบเห็นเห็นเห็นเหงื่อแตกปะขอทีมงานขอทิชชู่หน่อยสิไหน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 ขอทิชชู่หน่อยแล้วไหนขอทิชชู่หน่อยแล้วอ่ะ
กระตุกแต่ภาพกระตุกอืม นี่นี่ครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยแอบเห็นมือแวบแวบแอบเห็นมือแวบแวบจะเป็นใครนะลองทายกันสิ
เดาไม่ออกเดาไม่รู้
เว้ยเว้ย
เดาไม่ออกเลยครับ pop-up อยู่ด้านขวา
เอา
เดาไม่ออก
มาแล้วเหรอ มาแล้วขึ้นแล้วแต่ยังไม่บอกชื่อไง
ขึ้นแล้วครับ
ยังไม่บอก
ยังไม่บอกชื่อไง
ความลับ
ยังไม่บอกเพราะว่ามันคือความลับถูกไหมล่ะมันคือความลับ ไหนดูซิตอนนี้คนเข้ามาเท่าไหร่กันละ
สี่พันสองครับ
ว้าวอุ้ยอุ้ยคอมเมนต์ไปเร็วมากค่ะคุณขา ไปเร็วมาก ทีมงานอ่านคอมเมนต์หน่อยจ้าได้เลยจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ากระตุกกระตุกทำไมกระตุกอ่ะไม่เป็นไรระหว่างกระตุกตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการเอ่อแก้ไขนะคะแต่ว่าตอนนี้ให้ทุกคนนะรบกวนช่วยกันแชร์ออกไปนะคะรบกวนช่วยกันแชร์ออกไปก่อนเพราะว่าที่มันกระตุกอาจจะเป็นเพราะยอดแชร์ยังไม่เยอะไง
จริง
จริงไหมล่ะ
เป็นไปได้
จริงไหมล่ะเออ
จริง
system มันไม่ให้ run ไงล่ะเออ
หรือ หรือว่าเราต้องกระตุกแข่งกับไลฟ์ครับ
กระตุกยังไงกระตุก ม่วนบอกเลยเปิดมาวันนี้คือม่วนนะม่วนนะ stay tuned ติดตามไว้ให้ดีนะคะอ่ะย้ำอีกสักรอบหนึ่งว่าวันนี้เนี่ยราชเทวีคลินิกนะคะ
ตลก
X กับ Don Journal นะคะเรามาในในในหัวข้อไลฟ์สุดพิเศษเนาะ Hide and Seek เผยมุมแบบ real ไม่ปกปิด เออนะคะให้ทุกคนเนี่ยได้เปิดเผยความเป็นตัวเองนะแบบ real ๆแบบไม่ปกปิดเลยนั่นเองสำหรับวันนี้เรามีโปรโมชั่นเด็ดมาเยอะมากนั่นก็คืออ่ะสำหรับอันแรกเลยนะ
ช่วยเหรอ
รางวัลสุด exclusive ใครที่เป็น top spender ของกิจกรรมครั้งนี้เนี่ย
อิ่มอ่ะ
รับไปเลยนะรางวัลสุด exclusive
อืมเกรบเกรบ
เป็นวิดีโอสุดอุ้ย
อุ้ย
น่ารัก exclusive เวอร์จากแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรา
แน่นอน
นะคะแต่จะมีแค่หนึ่งท่านเท่านั้นที่มียอดค่ะยอดซื้อนะยอดชำระสูงที่สุดของกิจกรรมและจะต้องชำระภายในระยะเวลาก่อนสามทุ่มเท่านั้นนะคะสามารถไปดูรายการสินค้านะคะได้ที่เอ่อ don't นะคะ D O N G underscore market M A R K E T นะคะหรือว่าไม่ต้องออกไปจากไลฟ์ดูที่ข้างล่างนี้ได้เลยใส่ตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะว่ามีสินค้าอะไรบ้างอืมค่ะอืม
ยัง
ได้เลยค่ะ สี่พันหกแชร์ไปอีกค่ะเอาให้มันหมื่นแตกไปเลย
เออไป
แสนแตกไปเลยเออไปได้อีก
ไป ไป
หนุ่มไหมเนี่ย
ไปได้อีก
ไป
ได้
อย่าหยุดเอออย่าหยุด
เอย เออ
รวมเลย
เข้าเล่นแล้ว
ม่วนบอกเลยว่าม่วน
เฮ้ยเหมือนจะดีขึ้นครับเหมือนจะดีขึ้นครับ
อ่ะ ไหนดูคอมเมนต์หน่อยสิสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยมันจะดีขึ้นฮะมันจะหายกระตุกแล้วครับทุกคนใจเย็นนะ
สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะ โอเคคอมเมนต์หลั่งไหลเวอร์อ่านไม่ทันแล้ว ขายแล้วนะ
ขาเลย ขาเลย
โอเค เป็นยังไงอ่ะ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 หายกระตุกแล้วเนาะอ่ะหายกระตุกแล้วก็กดแชร์นะคะกดแชร์ไปอีกเพราะว่าเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าที่มันกระตุกเพราะว่าแชร์ไม่ถึงถูกไหมตอนนี้เท่าไหร่แล้วสี่พันแล้ว
สี่พันเก้าครับ
ถ้า ถ้าหนึ่งหมื่นไหลลื่นเลย
จริง
เชื่อปะล่ะเหมือนดู
เชื่อ
โฟร์ เค
เชื่อ สักค่ะ
เออนะคะ อ่ะ หายแล้วเนาะหายแล้วเนาะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย อืมคอมเมนต์ไวมาก นะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมตอนนี้นะคะท่านอยู่กับราชเทวีคลินิกและโดนโจโน่ค่ะ มาในรายที่ชื่อว่าเผยทุกมุมแบบเรียวไม่ปกปิดเออวันนี้บอกเลยกิจกรรมของเราคือแน่น
เออ
แน่นมากเตรียมตัวไว้ให้ดีพลาดไม่ได้สักแม้แต่วินาทีเดียว และอีกอย่างหนึ่งวันนี้ ที่รู้สึกร้อนเห็นเหงื่อใช่ไหมว่าเราร้อน
เห็น
เพราะว่าหนุ่มๆข้างๆเราอะ
ทำไม
ฮอตมาก
นะ
คือแบบนี่เราต้องอุตส่าห์แบบว่าเป็นก้อนเมฆเป็นอะไรให้มันเย็นๆแล้วนะแต่ความฮอตความร้อนแรงของทั้งของเขาทั้งคู่อะ
มันไม่ไหว
เราฉุดไม่อยู่
นะ <laughs> มันไม่ไหว
เรา
เลยครับ
I'm melting อ่ะ
เออจริง
I'm melting แล้ว
ละลายแล้ว
จะกลายเป็นไอศครีมแล้ว
มันจะละลายไปแล้ว
ใจเย็นนะคะ
ไหนใครรู้ว่าวันนี้แขกรับเชิญพิเศษของเราเป็นใครไหนพิมพ์คอมเมนต์มาสิ
เออ
พิมพ์คอมเมนต์มาเลยใครรู้รู้จริงหรือเปล่ารู้จริงหรือข่าวลือเอางี้ก่อนถ้ารู้จริงพิมพ์เลยว่าใครมา อ่ะไหนคอมเมนต์เป็นยังไง
เขาบอกว่าพี่ซีหล่อมากแต่เขายังไม่เห็นหน้าผมเลย
แสดงว่าเขาเขารู้จริงหรือเปล่าว่าใครมาเขาก็เลยรู้เลยว่าหล่อ
<laughs> เออจริง
ขอบคุณมากครับ
มาก
อันนี้คือได้ยินเสียงผมแล้วใช่ไหมฮะ
เออ
ได้ยินครับ
เขาจำได้เลย
อ๋อทำไม
อาจจะเป็น voice mail ก็ได้แต่ตอนนี้ที่เปิดอยู่อะ
ตลกอ่ะ
ที่ได้ยินเสียงอะ
ใช่
พี่ซีบอกว่า
ยังไม่มา
speakerphone speakerphone
เออเป็น speaker phone เป็น phone in เป็นอย่างนั้นไปนะคะ อ่ะ ไหนดูซิ ยังไงจ๊ะ โอ้ยคอมเมนต์ไวเวอร์
ตลกอ่ะ
ตอนนี้คนดูกี่คนแล้วจ๊ะ
ขำมากพี่ซีหล่อมากแต่ยังไม่เห็นหน้าเลย
ตอนนี้คนดูกี่คนแล้วเอ่ย ห้าพันเจ็ดอ่ะโอเค
อืมเมื่อกี้มีนุนิวน่ารักมาก
ยังไปกันต่อได้
มันนิวก็น่ารัก
แชร์ไปอีกกดไลค์รัวๆนะคะปั่นแฮชแท็กให้เป็นอันดับหนึ่งของทวิตเตอร์ไปเลยเออ
ยังไม่มีหน้าผมเลยครับ
ติดแฮชแท็กไปเลยเออ
ลงหัวใจไปเลยยังวิวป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 ิว
สำหรับใครนะคะที่อยากจะรู้ว่าแฮชแท็กครั้งนี้กิจกรรมครั้งนี้ไลฟ์ของเราคืออะไรดูได้ที่ pin comment เลยนะคะ อืม
ตอนนี้ผมก็นั่งจิ้ม จิ้ม
อ๋อรัวหัวใจ
จิ้มหัวใจเล่น
รัวหัวใจ นะคะ
กดไลค์ให้ตัวเองครับ
น่ารักสุดๆนะคะ
จิ้ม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 
เสียงน้องโคตรซนเออ
เสียงซนเสียงซนเป็นยังไงครับ
มันโคตรซนเลยมันถูกใจเจ๊เจ๊เฮียนะ
เสียงซอนมันแบบ อุ๊ย
spoil ว้ายใครมาหลังจากนี้ก็ไม่รู้กันจากนี้นิดนึงไง
ผม ผมก็ได้ยินแต่ผมตกใจเมื่อกี้
ชอบเสียงเขาพี่บิวจัง ขำอร่อยมากเลยอะ
ขับอร่อยมากเลยเหรอ ได้นะคะเดี๋ยวมีอร่อยกว่านี้อีกนะเดี๋ยวรออีกสักครู่นะคะยอดแชร์ไปอีกยอดแชร์ไปได้อีกนะ พี่ซีหล่อมากเอารู้ได้ยังไงอ่ะ พี่ซีไหน โอ้
อยากแพนกล้องให้เห็นหน้าม้าเลย
อ๋อจะบอกว่าวันนี้นะที่เห็นดูไลฟ์แบบไม่ใส่แมสเนาะเพราะว่าเราทุกคนนะทีมงานตรงนี้นะคะได้ทำการตรวจ
น่ารักน่ารัก
เอ ที เค แล้วโดยคุณหมอนะอยู่ที่หน้าสตูดิโอเลยก่อนเข้ามาก็คือตรวจสดเลยตรวจตรงหน้าตรงนั้นเลยนะคะถึงจะมาทำการไลฟ์ตรงนี้ได้นะคะดังนั้นทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้อง concern เรื่องโควิด สิบเก้า นะคะเราปฏิบัติตามมาตรการอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นวันนี้เรียกได้ว่ามีแต่ความม่วนไม่มีความกังวลใด
อืม
ไม่กังวลใดเอ่ยเลย
หล่อ
เหนื่อยอย่างเดียว
ฉันเหนื่อยอย่างเดียวเพราะว่าทำไมเพราะว่ามัน hot ไงมัน hot เวอร์ไงอ่ะขออนุญาตพึ่งแป๊บนึงนะพึ่ง
อยากรู้
มีเฮ้ยมันก็นิดเดิม
อ๋อ
นี่ไง
<laughs> นะอ่ะยังไงคะตอนนี้ตอนนี้คนดูเป็นยังไงบ้างเอ่ยจ๋า
อืม น่ารักเนาะ
นี่ไงติดเทรนด์อันดับหนึ่งแล้วครับ
ติดเทรนด์อันดับหนึ่งแล้วว้าย
โอ้ ขอบคุณทุกคนมากนะ
ยังไม่ทันเห็นหน้าเลย
เรายังไม่ได้
ยังไม่ทันเห็นหน้าเลยติดเทรนด์อันดับหนึ่งแล้วอะเป็นที่พูดถึงแล้วว่าเธอเอาไงอะ
ยังไม่ออกมาเลยครับ อร่อยโอ้มัน
แสดงว่านี่ไม่ไม่ใช่ข่าวลือหรือปะ
ไม่ใช่ข่าวลือ
มันคือเรื่องจริงดังนั้นเนี่ยใครที่อยากเห็นแล้วเนี่ยอดใจเราอีกนิดนึงนะช่วยกันช่วยกันปั่นเทรนไปก่อนช่วยกันแชร์ไปก่อนช่วยกันกดไลค์เข้ามาก่อนกดมารัวๆแชร์ไปรัวๆปั่นเทรนกันรัวๆเลยรับรองว่าอีกไม่กี่อึดใจนะ
น่ารัก แล้วติดติดอันเนี้ย ยิ้ม
เจอแน่มาแน่มาจริง confirm ไม่จกตา
ไม่จบ
แต่ว่าเป็นใครมายังไม่บอก
ไม่จกตา ไม่จกตาจกหู
ตกตา
จกจกหูแทน
อ่ะโอเคไหนคอมเมนต์เป็นยังไงคะ สู้ชีวิตจะตายแล้ว <laughs> ทุกคนร่วมกันสู้กับพวกเรานะคะ
เราจะสู้ไปด้วยกันครับ
เออ อ่ายังไง สวัสดีค่ะ โอ้ย inter fan ก็หลั่งไหลกันเข้ามาเลยนะเนี่ย แสดงว่าเขามารอ โอ้ ยังไงล่ะ ดอมพระเจ้าตาก อ่า โอเคนะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะ ทำให้มันชัดขึ้นนะคะทุกคนนะคะใจเย็นๆก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนเข้ามากันแบบรัวมากนะคะ มันก็เลยอาจจะมีการขัดข้องไปบ้างนิดนึงนะ อาจจะเป็นที่ระบบที่แบบว่ามันรองรับ
หึ
user แบบว่าวิมันมาถึงมานะ
หึ
คนที่กำลังไหลมาไลฟ์เนี้ยเออดังนั้นใจเย็นๆอีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึงเดี๋ยวแก้ไขให้แน่นอนค่ะทุกท่านได้ชมกันแบบชัดแบบ โฟร์ เค โฟร์ เค ว่ะ โฟร์ เค มันคือโม ใช่ไหมล่ะเออ
อยากกดครับ เป็นแผนกกดกระดิ่ง
นี่ว่าเดือนเมษาก็ร้อนแล้วร้อน
ไปได้ไหม
เมื่อไหร่จะกลับมากลับมาก่อนกลับมาแล้วค่ะเป็นยังไงกันบ้าง เออ เออจริงๆเมื่อกี้เป็นโฮโลแกรมนะเรายิงขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่โอเค
ใช่เป็นโฮโลแกรม
ใช่
มาแย้วมาแย้ว
มาเยว
มาเย้วมาเย้ว
มาเยว
ด้อมนี้สู้ชีวิต สู้ค่ะทุกคนเราต้องสู้ไปด้วยกันมั่นใจเราทำได้มั่นใจเราทำได้เชื่อมั่นเชื่อมั่นไว้ใจเราทำได้เออ
เราทำเราทำได้
เราทำได้
เราทำได้ครับ
นะ มือน่ารักจุง
จริง
แค่มือก็จำกันได้แล้วหรอ รู้หรอ เอ๊ะ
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 เอ๊ะ อ่า อ่ะยังไงคะตอนนี้คนดูเท่าไหร่เอาไหนขอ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 ดูคนดูหน่อยเท่าไหร่แล้วลูกหกพันสี่ อ่ะโอเคภาพเสียงภาพเสียงเป็นไงคะภาพเสียงเป็นไง ภาพเสียงเป็นไงเอ่ย
รู้สึกเหมือนกัน <laughs> หนาว
หาใช่ไหม
อืม
ต้องแบบนั่งอย่างเงี้ยจะแบบไม่โดนมือมือจะโดนขา
ร้อนเหรอครับ เนี่ย
โอเค ไหนเป็นยังไงกระตุกน้อยลงแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะ
ความฉัน
ถือซะว่าเราเพิ่งมาแล้วกันค่ะทุกท่าน
หนึ่งสอง เอ๊
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะก็เอ่อตอนนี้นะคะท่านกำลังรับชมไลฟ์ของเรานะคะวันนี้คือจะบอกว่า ตื่นเต้นมากเพราะว่าได้รับเกียรตินะคะจากราชเทวีนะคะคลินิกราชเทวีคลินิกนะคะและ
จริง
Don't Journal นะคะนะคะในการให้เกียรตินะคะบิวเป็นพิธีกรในวันนี้บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยบิวอ่ะไม่ได้มาคนเดียว บิวมากับอีกสองหนุ่ม
อุ๊ย อุ๊ย
สองหนุ่มสุดฮอต
โอ้
เดจาวูมาก
อุ๊ย
เดจาวูมากอาจจะฝันอาจจะเกิดการฝันขึ้นนะคะนะคะตอนนี้เรียกได้ว่าสองหนุ่มเนี้ยกระแสปังที่สุดเลยตอนนี้
จริง
เป็นที่พูดถึง
ถูกมาก
ถูกต้องไหมล่ะ
ถูกต้อง
อาทางบ้านถ้าเห็นด้วยรัวคอมเมนต์มาเลยว่าถูกต้อง
ถูกต้องไปรัวด้วย
อืม เออ
เอาจะ
มีแถมตลอดมีแถม
เนี่ย
นะอ่ะสำหรับคนที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะคะบอกก่อนว่าตอนนี้ทุกท่านเนี่ยกำลังอยู่ในไลฟ์
มี
Hide and Seek นะคะเผยทุกมุมแบบ real ไม่ปกปิดของราชเทวีคลินิก X Don ค่ะ และบอกเลยวันนี้ราชเทวีเนี่ย มากับโปรเด็ดมากมาย
เออ
มากับ Exclusive Gift จาก Special Guest แบบมากมาย
เออ
ขอพูดถึงอันนี้ก่อนเพราะว่าเด็ดที่สุด
อืม
ยังไง
นั่นก็คือรางวัล Top Spender สำหรับใครนะคะที่เป็น Top Spender นะที่ซื้อแพ็กเกจของราชเทวีนะคะย้ำนะคะผลิตภัณฑ์ของราชเทวีเท่านั้นนะเซต
จัง
A ถึง F นะสามารถเข้าไปดูได้ที่นะคะเอ่อ account don't underscore market นะคะข้างล่างนี้ใส่ตะกร้าไว้ให้แล้วนะ ซื้อนะคะในระยะเวลาช่วงสองทุ่มถึงสามทุ่มที่เรากำลังทำการไลฟ์อยู่นี้นะคะแล้วก็ชำระนะคะเงินนะคะก่อนสามทุ่มนะบอกเลยว่าจะได้ Exclusive Video Clip และ Standee ไซส์หนึ่งคูณหนึ่งจากเกตแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรา
ว้า
เอ อบอกได้ยังอ่ะแต่ว่ามันตื่นเต้นมากเลยว่าอยากอยากให้อยากให้เขาดูว่าใครมา
เออ
บอกได้แล้วนะ
บอกเลย
อ่ะ
<laughs>
สองหนุ่ม เตรียมตัวนะคะ
ครับ ต้องยังไงฮะ
ทุกคนทางบ้านเตรียมตัวนะคะพร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้ว
พร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมค่ะ
พอแล้
ถ้าพร้อมแล้วรัวหัวใจมาหน่อยค่ะรัวหัวใจมาหน่อย
ว
รัวหัวใจมาเป็นการบ่งบอกว่าพร้อมแล้วนะพร้อมแล้ว เออ ไหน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 
เนี่ย
อุ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วอุ้ยอุ้ย
โอ้ย หนีหนี
นี่ไหนไหนไหน
หนีหนีหนี
อ่ะเปิดตัวเลยนะ
แล้วก็เลย
ถ้าใครพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับสองหนุ่มสุดท้ายของเราซีนิวและซีพฤกษ์และโนนิว
เอ๊
ก็ได้ครับ
ซีนิวไม่ได้นะรวมกันไงเป็นหนึ่งเออได้ไหมล่ะเป็นหนึ่งเออ
สวัสดีครับสวัสดี
นะคะสวัสดีค่
สวัสดีคร
ครับ
ะ
ับสวัสดีครับ
ได้เจอกันสักทีนะคะ
ขอบคุณที่เฮียบิวสู้ชีวิตมากครับผม
ขอเป็นเต้บิวได้ไหมล่ะ
อาเจเฮียบิวครับ
เต้เฮียบิวเป็นหนึ่งอีกแล้วร่วมกันไปเลยนะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาอยู่กับเราตรงนี้ไหนทักทายแฟนๆหน่อย
เจ๊เฮีย
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่อยู่รอระหว่างนี้นะทีมงานได้แก้ไขปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ที่ที่ สู้ชีวิต
ครับผมก็อย่าลืมอย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเล่นแฮชแท็กนะครับ ZeeNuNew X ราชเทวีคลินิกนะครับผม
ใช่แล้วค่ะใครที่อยากจะรู้ว่าแฮชแท็กเขียนยังไงสามารถดูได้ที่
ใช่ครับ
pin comment ด้านล่างนี้นะคะว่าแฮชแท็กเขียนว่ายังไงนะเอาไปปั่นกระแสให้มันแบบว่าปุ้งปังขึ้นมาเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์เป็นในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มอื่นๆได้เลยนะคะ
ใช่ครับผม สวัสดีครับซีพึกครับ
สวัสดีครับNuNewครับ
เออ
ครับครับทุกคนนะครับซน
เย่
ตนตนตอนนี้ตนตนเจ๊เจ๊เฮียเฮียเขามามารอเยอะแล้วนะเขามารอกันกี่คนแล้วนะตอนนี้ตอนนี้กี่คนแล้วนะ
อืม
ๆตอนนี้อะครับ
ไหนไหนดูซิตอนนี้กี่คนแล้วเร็ว
อันนี้เจ็ดเจ็ดพันสองคน
เจ็ด เจ็ดจุด
เจ็ดพัน
ครับ
สองพันครับ
สองแล้วตบมือสิคะ
เย่ เย่
อืม
ทุกคนอย่าโกรธทุกคนอย่าโกรธเรานะครับที่ภาพอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อ่ะ เอ้
ใช่ครับผม
ย โอเคนะคะอ่ะหลายคนอาจจะแบบว่าเออสงสัยว่าทำไมเราไลฟ์กันแบบไม่ใส่หน้ากากนะอนามัยนะไม่เป็นไรคือตอนเราจะบอกว่าเรานะคะทำการตรวจ เอ ที เค กันเรียบร้อยแล้วก่อนเข้ามาในสตูดิโอนะโดยคุณหมอนะทุกคนในกองตรงนี้ตรวจหมดแล้วดังนั้นอ่ะไม่ต้องห่วงไม่ต้อง concern เรื่องนี้เลยนะคะว่าว่าจะว่าว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าเราทำตามมาตรการของโควิดอย่างเคร่งครัดค่ะ
ใช่ครับผม
อ่ะ
ใช่
ไหนๆตอนนี้ก็มาพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะคะบอกทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะคะว่าตอนนี้ทุกท่านอยู่ในไลฟ์ของ Hide and Seek เผยทุกมุมแบบ real ไม่ปกปิดราชเทวีคลินิก X กับ Don't Journal
Don't Channel
เย้
ใช่แล้วกิจกรรมไลฟ์สุด exclusive ครั้งนี้เนี่ยจัดใหญ่จัดเต็มมากๆบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นเด็ดของรางวัลแบบสุดตาเลย
โอ้โห เดือดตาเลย
ขอขออีกทีได้ไหมครับ
เนี่ยเนี่ย
สุดตาเลยนะคะติดตามให้ดีนะคะว่าจะมีกิจกรรมอะไรให้เล่นบ้างวันนี้นะบอกเลยว่าจัดเต็มจัดแน่นนะคะท่านผู้ชมนะให้ได้จิ้นได้ฟินกันเต็มอิ่มก่อนนอนหลับของคืนนี้ไปเลย
จริง
อ๋อนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยบิวรบกวนทุกท่านนะแฟนๆทุกท่านนะ
จริง
กันแบบอีกสักนิดหนึ่งว่าให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้บิวหน่อยนะ แล้วก็พร้อมติดแฮชแท็กนะ
ได้ครับ
ZeeNuNew นะคะ
อุ้ย
ราชเทวีคลินิกนะคะ ในช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆนะ
เนอะ
ให้มันขึ้นทวิตเตอร์เทรนให้มันขึ้นเทรนกระแสไปเลย
เฮีย อืมโอ้ยเดี๋ยว
นะคะ โอเค ปั่นให้น้องๆติดเทรนไปเลยเนาะให้มันรู้ว่าพลังด้อมซนๆเนี่ยมันเป็นยังไง
อ้าว อุ้ยอ้าว
เอ
เอ้
อ
ย
เจเต้เฮียทำได้ไหม เออนะขอกำลัง้
ทำได
อ่ะไหนไหนไหนขอลองขอกำลังใจหน่อยขอกำลังใจหน่อย
หันหน้ามา
ขอกำลังใจหน่อยจากจาก
ให้หนูอ้อนให้หนูอ้อนให้หนูอ้อน
นะนะ
ขอกำลังใจอ่ะหนูให้พูดตามเลย
ก็ ขอ หืม อืมขอกำลังใจเหรอ
อืม
อืมขอ
อ่ะอ้อนเลยอ้อนเลยอ้อนเลย
นะ มามี
เอ้ย
เจเจอาอีอาหมวย อาม่าป๊าป๊าเป่าเป้ครับ ก็ฝากไลฟ์ของพวกเราในวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากปั่นเทรนในทวิตด้วยนะให้ให้อยู่ที่หนึ่งยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ฝากราชเทวีคลินิกด้วย
เออ
X Don't Channel
น่ารักมากเจอลูกอ้อนนี้ไปใครจะทนไหวล่ะ
เหมือน ใช่อ้อนขนาดนี้น่ารัก
เฮียทนไหวไหมคะ
อะไรเนี่ยทุกวันนี้ก็ทนไม่ไหวแล้วครับ
โอเค ดอกหนึ่ง <laughs> ดอกหนึ่งมาแล้วเออ อ่ะแต่ว่าก่อนจะเริ่มหัวข้อเนี่ยบิวขออนุญาตชวนคุยสักเล็กน้อยเนาะแบบพอกรุบกริบว่าแบบว่า
ได้เลยครับ
เออ คือตอนนี้ในไลฟ์ Hide and Seek ของเราเนี่ยพูดถึงแบบว่าเผยทุกมุม real แบบไม่ปกปิด วันนี้เนี่ยบิวก็เลยอยากจะมาชวนสองหนุ่มเนี่ย มาเปิดเผยทุกมุมแบบว่า real ๆแบบไม่ปกปิด ถ้าบิวถามอะไรก็ต้องตอบความจริงนะ
อืม
ครับตอบความจริงฮะ
ตอบความจริงแน่นะ
นะ
ทำไมผมจะไม่ตอบความจริง
<laughs>
ได้
เรามาตามคอนเซปต์นี้แล้วเราต้องพูดความจริงครับ
เออเพราะว่าทำไม
อืม
Hide and Seek เผยทุกมุม real แบบไม่ปกปิด
ใช่
อืมไม่ปกปิด
นั่นเอง พูดจริงนะ
ทำไมฮะเริ่มเริ่มเริ่มกลัวแล้วตอนนี้ผม
ไม่จริง <laughs>
ผมเริ่มกลัวเฮียบิวแล้วเนี่ย
ชอบน้องไหม
ชอบ ถ้าไม่ชอบก็อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
เออ
ไม่ชอบแบบว่าชอบน้องเวลาแบบน้องเป็นเขาเรียกว่าหน่วยความสุขพลังความสุขไงแล้วมีออร่าความสุขความน่ารัก
อ่าเขามอบแบบว่าพลัง
อืม
energy แบบ positive ให้เราถูกไหม
ใช่ ซนมากครับ
อืม
ส่วนมาก
ดอมก็เลยชื่อซนๆครับ
อืมเอาโอเค
อ้าว <laughs> อยู่ดีกด
กดเองด้วยเหรอ
หนึ่งเพราะว่ามันสนุกนะมันกดมันกดมันกดแบบว่าสนุกเนาะอืมอ่ะโอเคค่ะ
เองเลย ใช่ชอบกด
ก็ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านค่ะทุกท่านเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะกลับมากันในอีกสักครู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการแก้ไขภาพให้มันชัดขึ้นนะคะ ให้มันคมชัดขึ้นให้เสียงมันแบบว่าฟังชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะจะได้ดูกันแบบฟินๆดังนั้น
ใช่
ใช่ครับผม
อดใจรอเราอีกสักครู่นะเดี๋ยว
ใช่อดใจ
รอ
เรากลับ
รอก่อน
ก่อนนะ
มา
นะอดใจรอก่อันนะ
คร บอย่าเพิ่งไป
ได้เลย
รอ
ไหนน
ค่ะ
นิดนึงนะทุกคน
ะอย่าเพิ่งไปไหนนะ
เดี๋ยวกลับมาอีกแป๊บนึงรอก่อนนะ